สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า นางไม้ผีโขมดโป่งค่าง มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดย ธีรวุฒิปัญญา และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ ภูตผีปีศาจเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มความอาถรรพ์ให้กับป่าดงดิบและป่าลึก เปลี่ยนป่าธรรมดาให้กลายเป็นป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และหายนะ ตามตำนานที่ผ่านมา ปู่ย่าตาทวดได้เล่าถึงบรรดาวิญญาณร้ายที่อยู่ในป่าอย่างมากมายหลายชนิด วิญญาณร้ายที่มีผู้กล่าวถึงกันมากเมื่อเดินเข้าป่า หากเป็นสัตว์ย่อมต้องยกให้เสือสมิง แต่หากว่าเป็นวิญญาณที่สิงสถิตในต้นไม้ใบหญ้า คงไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จักนางไม้ เป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้า มีความรู้สึกคล้ายๆกับคนและสัตว์ทั้งดีใจเศร้าใจโกรธและหวาดกลัว การปรากฏตัวของนางไม้นั้นใช่ว่าจะปรากฏได้ง่ายเหมือนวิญญาณอื่นๆแต่จะปรากฏกายในบางครั้งเท่านั้นหากว่ามีสิ่งเข้าไปกระตุ้นเช่น หากถูกลบหลู่หรือมีผู้บารมีสูงผ่านมา นางไม้นั้นมีอยู่ในตำนานของแทบทุกชนชาติบนโลกแม้ว่าจะมีรายละเอียดที่ต่างกันแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง สำหรับตำนานเกี่ยวกับนางไม้ในเมืองไทยนั้นมีอยู่มาก แต่นางไม้ที่เป็นที่รู้จักกันมากมีอยู่ด้วยกันไม่กี่ชนิด รุกขเทวาเป็นนางไม้กึ่งเทพที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ขนาดใหญ่ โดยส่วนมากจะพบในต้นไทรแต่ต้นไม้ชนิดอื่นก็มีให้เห็นเหมือนกัน มักให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและผู้มีบุญ บางครั้งก็ปรากฏกายในรูปของผู้ชายหรือไม่ก็ผู้หญิงแล้วแต่ต้นไม้แต่ละต้น ในวรรณคดีไทยก็ยังกล่าวถึงอยู่บ่อยครั้ง ตามที่เล่าขานกันมาต้นไม้ทุกต้นก็ใช่ว่าจะมีรุกขเทวาไปเสียทุกต้น เล่ากันว่า ต้นไม้ที่มีรุกขเทวาสิงสถิตอยู่นั้นต้องเป็นต้นไม้ที่มีแก่นมีความสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งคืบขึ้นไปและรากต้องสัมผัสลงดิน ซึ่งหากว่ามีการเข้าไปทำลายต้นไม้ดังกล่าวรุกขเทวาก็จะย้ายไปสิงสถิตต้นไม้ต้นอื่นแทน แต่สำหรับรุกขเทวาบางองค์ที่มีบารมีสูงก็จะส่งผลให้เกิดเหตุอาเพศขึ้นกับผู้ลบหลู่ รุกขเทวานั้นถือว่าเป็นวิญญาณที่ใกล้จะเป็นเทพแล้ว แต่เพราะว่าท่านทำบุญอย่างไม่ครบถ้วนจึงทำให้ผลบุญนั้นให้ผลออกมาไม่เต็มที่ กลายเป็นวิญญาณกึ่งเทพอย่างที่เห็น ดังเช่นเรื่องราวของคนรับใช้คนหนึ่งของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ที่เผลอออกไปทำงานในวันพระด้วยความไม่รู้ พอกลับมาตอนเย็นจึงรู้ว่าเป็นวันพระ โดยตอนเช้าทุกคนในบ้านก็ไปทำบุญที่วัดกันหมดคงมีแต่เขาเพียงคนเดียวที่ขาดการทำบุญในวันนี้ ชายคนรับใช้ดังกล่าวจึงเลยขออุโบสถศีลโดยการไม่กินข้าวตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง ปรากฏว่า ด้วยการทำงานหนักมาทั้งวันแถมยังไม่ได้กินข้าวเย็น ทำให้โรคลมนั้นกำเริบ แม้ใครๆจะขอร้องให้เขากินข้าวแต่ชายคนรับใช้ก็ปฏิเสธ โดยเขากล่าวว่าหากรักษาศีลเพียงครึ่งวันยังทำไม่ได้ จะรักษาศีลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้อย่างไร สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในคืนนั้น วิญญาณของเขาก็ได้กลายเป็นรุกขเทวาสิงสถิตอยู่ในต้นไม้เพราะการทำบุญครั้งนั้นยังไม่สมบูรณ์พร้อม บ่อยครั้งที่มีเรื่องเล่าของผีโขมดเกิดขึ้นในกลุ่มนักล่องไพรทั้งหลาย บางคนก็เจอกับตัวเองจังๆบางคนได้ฟังจากคนอื่นมาอีกที นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ยืนยันว่าผีโขมดนั้นมีอยู่จริง และความอันตรายของมันก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าวิญญาณร้ายอื่นๆในป่าเลย ตำนานเกี่ยวกับผีโขมดนั้นอาจจะมีมากแต่เท่าที่พอจับต้นจนปลายได้นั้นชื่อของผีโขมดมักจะไปอยู่ในวรรณกรรมหลายเรื่อง อย่างเช่นในตำรากำเนิดเทพของอินเดียได้กล่าวไว้ว่า ครั้งที่พระอิศวรทรงสร้างโลก แล้วก็เริ่มที่จะสร้างสิ่งอื่นๆตามมา พระองค์ได้ทรงสร้างพระราหูจากหัวผีโขมดสิบสองหัว โดยนำหัวผีทั้งหมดห่อด้วยผ้าดำ จากนั้นจึงบดเป็นผงละเอียดและพรมน้ำมนต์ลงไป ไม่นานก็เกิดเป็นพระราหูขึ้นมา โดยลักษณะของพระราหูนั้นเป็นเทพกึ่งอสูรมีร่างกายส่วนล่างเป็นงูและปลายหางยังมีหัวผีโขมดติดอยู่อีกสองหัว นอกจากนั้น บางตำนานก็บอกว่า ผีโขมดนั้นมีลักษณะเป็นดวงไฟลูกโตลอยไปมาในช่วงเวลากลางคืน ชอบอยู่ในบริเวณที่ชื้นแฉะคอยลวงคนที่เดินป่าในเวลากลางคืนให้หลงป่าเพราะคิดว่าดวงไฟดังกล่าวนั้นเป็นคบเพลิงจึงเดินตามเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่ไหนไม่รู้แล้ว บางตำราก็กล่าวว่าผีโขมดนั้นมีความหมายตามภาษาเขมรว่าผีทั่วไป ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาน่ากลัวเช่นเช่นที่ผีธรรมดาควรจะเป็น ในวรรณคดีไทยชื่อดังอย่างสังทองเองก็มีการกล่าวถึงผีโขมดเอาไว้เหมือนกัน ในตอนที่หกเขยต้องไปแข่งกันตกปลาแล้วถูกพระสังที่แปลงกายเป็นรุกขเทวามาตัดเอาใบหูของแต่ละคนไปเพื่อแลกกับปลา ภายหลังเมื่อท้าวสามนเห็นทั้งหกเขยจึงกล่าวออกมาว่า ผีโขมดโกรธกัดเอาใบหู ทำให้คิดได้ว่าผีโขมดนั้นน่าจะเป็นผีที่ชอบกินเนื้อเลือดและของคาวต่างๆซึ่งนั่นก็ตรงกับคำบอกเล่าของพรานเฒ่าผู้หนึ่งที่เล่าเอาไว้ว่า ในสมัยที่ท่านเป็นพรานหนุ่มนั้นมักออกล่าสัตว์ในแถบดงพญาไฟ ได้เจอกับผีโขมดในคืนหนึ่งมันมีแสงไฟลอยไปมาคล้ายหิ่งห้อยแต่แสงมันจะวูบวาบมากกว่า ผีโขมดนั้นจะหาโอกาสที่คนหลับเข้าไปเกาะตามตัวแล้วดูดเลือดจนหมด พอรุ่งสางก็จะกลายเป็นศพที่ซีดกว่าปกติเพราะโดนดูดเลือดออกไป นอกจากนางไม้และผีโขมดแล้ว ยังมีผีอีกหนึ่งประเภทที่พรานสมัยโบราณนั้นพูดถึงกันมากเช่นกัน นั่นคือโป่งค่าง ในสมัยก่อนนั้นโป่งค่างแทบจะเรียกได้ว่าเป็นผีประจำป่าดงดิบเลยก็ว่าได้ หากเข้าป่าลึกครั้งใดโอกาสที่จะเจอโป่งค่างเล่นงานนั้นมีมากกว่าเจอเสือสมิงเสียอีก ซึ่งเหยื่อนั้นจะถูกดูดเลือดจนตายสภาพศพนั้นแห้งซีดไปทั้งตัวเหมือนคนขาดเลือด จนมีคำเตือนจากนายพรานในสมัยนั้นว่า หากว่าพบเห็นค่างจำนวนมากอย่าได้พูดถึงผีโป่งค่างเป็นอันขาดเพราะมันจะตามมาดูดเลือด จากคำบอกเล่าที่สืบต่อกันมาเล่าเอาไว้ว่าผีโป่งค่างนั้นเกิดจากสัตว์ที่ถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นได้กลายร่างมาเป็นผุดผีปีศาจมาทำร้ายมนุษย์ โดยบางตัวนั้นมีฤทธิ์มากก็สามารถแปลงกายเป็นคนล่อลวงให้ผู้ที่ผ่านไปมาตกเป็นเหยื่อ หน้าตาของโป่งค่างนั้นว่ากันว่าคล้ายกับค่างแต่ตัวใหญ่กว่ามากเวลาออกหากินมักมาตัวเดียวไม่ชอบอยู่กันเป็นฝูง พรานเฒ่าท่านหนึ่งผู้ที่ใช้ชีวิตกับป่ามากกว่าอยู่ที่บ้านเสียอีก ท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ในวัยหนุ่มที่เคยเผชิญหน้ากับโป่งค่างตัวเป็นๆในบริเวณป่าทับลานว่า ในครั้งนั้น ลุงพรานท่านนี้ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่เพิ่งเริ่มหัดเดินป่า ซึ่งครั้งนั้นท่านได้เดินทางไปกับพ่อและพรานคนอื่นๆในขณะที่กำลังมองหาสัตว์ที่เป็นเป้าหมายนั่นเอง พ่อของท่านก็ส่องปืนไปทางหนึ่งแล้วยิงออกไป ปรากฏว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้รูปร่างคล้ายลิงกระโดดไปมาและหนีขึ้นต้นไม้ไป ภายหลังจากนั้นไม่นานพ่อก็บอกกับลุงพรานว่า นั่นคือโป่งค่างมันจะคอยดูดเลือดคนจนตาย ตามปกติแล้วในป่านั้นมีวิญญาณร้ายซ่อนอยู่ การเดินทางเข้าไปในป่าประเภทนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีนายพรานผู้เชี่ยวชาญการเดินป่าและมีคาถาอาคมแข็งกล้าร่วมเดินทางไปด้วย อีกทั้งตัวเราก็ต้องมีของดีติดตัวไม่น้อย และที่สำคัญต้องให้ความเคารพเจ้าของสถานที่แห่งนั้นด้วย ข้อปฏิบัติเหล่านี้ล้วนช่วยให้เราไม่ต้องเผชิญผีเฝ้าป่าเหล่านี้อีกทั้งยังทำให้เราไม่ต้องตกเป็นผีเฝ้าป่าเสียเอง และนั่นก็คือเรื่องราวของนางไม้ผีโขมดโป่งค่างที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ